ตื่นเช้ามาก็ มากาด ที่เชียงใหม่นะ แต่จนป่านนี้ก็ยังจำไม่ได้เลยว่าตรงนี้กาดอะไรนะ ตอนที่ทำร้านอยู่เชียงใหม่ก็ชอบมาที่เนี่ยมาตลอดอะ ไม่รู้มันเพลินดีชอบเข้ามาเดินนี่ทั้งวันทั้งคืนเลยมั้งขี่ไปขี่มา ก็นั่งขี่มอเตอร์ไซค์ขี่วนกันไปขี่วนกันมาอยู่แถวนี้ ขี่กันไป นั่งกินขนมจีนเพลินแบบมัน ไม่รู้มันเรียกอะไรอ่ะไม่ เรียกไม่ถูกอ่ะ แต่รู้อย่างเดียวชอบมาแถวนี้ ผักถูก ถ้ากลับมาแถวราชบุรีนะโอ้โห เจอราคาผักเข้าไป ไม่ลงแถวนี้เนี่ย แล้วถ้าเป็นไฮโดรนี่เท่าไหร่เอ้ยเป็นพวกผักสลัดนี่เท่าไหร่นะโลเท่าไหร่
ผักกาดนี่30 บาทค่ะ
โอ้ผักพวกนี้นี่ถ้ากลับ มาซื้อแถวบ้านนะราชบุรีเนี่ย โดนมัน70-80นะ ถ้าเป็นพวกผักสลัดก็ทีก็100 100กว่าก็มีนะ แถวนี้ก็ที่ประมาณเนี้ย15ก็มี เชียงใหม่เนี่ย15 20จัดกันเพลินเลย ที่นี่ก็ได้เปรียบ เรื่องผัก ดูเพลินดูเพลินแล้วก็ ดูไปเรื่อยๆ เพราะว่าเดี๋ยวคืนนี้ต้องจัด งาน
เอารวมกันโลนึง
อ๋อรวมกัน ปนกัน